สวัสดีครับทุกคน
หมายถึงตัวเองอะไม่รู้เรื่อง
มังกร เนี่ย
ลายกันเอง
มังกรจะไปไหนครับบอกก่อนสิ
ไม่อยาก
เอา วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตก ห้วยจันทร์
พยายามไม่ต้อง
อยู่อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับก็ว่าจะไปชมดูนิดนึง
โอ้ย มานะมานะ
นะครับ ถ้ามีน้ำก็พาเด็กน้อยเล่นนิดนึง
ตายแล้ว
นะครับ
พ่อ
สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้พาเด็กไปเที่ยวไหนเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์ก็หลังสงกรานต์ก็ติดโควิด ว่าจะพาไปเที่ยวทะเลก็ไม่ได้พาไป นะครับ
ไม่ว่า
เอาไว้ ปีหน้านะครับหรือช่วงไหน หยุดหลายๆวัน ก็จะพาไปเที่ยว
ไปเขาดาวที่ทะเล
นะครับ ระยะทางจากบ้านนะครับตอนนี้อยู่บ้าน
แม่
จากบ้านไป
ไม่นิ่งเลย
น้ำตกห้วยจันทร์ก็ประมาณ เกือบสามสิบกว่าโลกว่า
ยังไงที่ไม่ให้อยู่
ๆนะครับ
บ้านนี้มีหมาไว้ มังกรนั่งดีๆได้ไหม
ไม่ได้ถ่ายด้วยขับรถด้วยนะครับผมติดตั้ง หน้ารถ
ไปโชว์ก็แม่
นะครับ ติดตั้งหน้ารถ ถ้าขับรถด้วยถ่ายด้วยก็เสี่ยงอันตรายเนาะ นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างทางนะครับ ใครเข้ามาดูก็ กดกดให้หน่อยนะครับ
กด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง
เป็นเรื่องในบ้านพ่อ
นะครับ
กดรายงานด้วย
อ่า อยากมีวิดีโอดีๆให้ดูทุกวันไอ้ทุกบ่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีเนาะ ที่ผ่านมาก็ไปเที่ยวหลายที่ แต่ไม่เคย ถ่ายวิดีโอไม่เคยถ่ายรูปเลยนะครับ ส่วนน้อย มันก็ถ่ายลงก็อยากจะถ่ายดูนะครับอยากจะถ่ายลง YouTube ดูอะไรดู ดีเปิดช่องให้เด็กน้อยอยู่ นะครับ
โอ้
หาเวลาว่างๆกัน ตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะฮะน่าจะ น่าจะไม่ค่อยมีเวลา นะครับเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมแล้วคงจะยากหน่อย เวลามีน้อย นะครับ ว่าฝนจะตกอีกแล้วหมูนี่จริงไหม
ยังอัดวิดีโออยู่
อ่ะ ตัดได้
สต็อปก่อนไหมไม่ใช่ ว่า
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับที่ น้ำตกห้วยจันทร์นะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับ ไม่ คลิปยาวคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถตัดต่อได้หมดเลย
รถพี่นุ่นบอกเมื่อกี้ ไม่ใช่
ตานี้เดี๋ยวลองเบนตอนนั้นนะใช่ไหม ที่พ่อเบรกตอนนั้นนะ อันนี้พ่อจะเอาแค่เอาแค่วิดีโอเฉยๆไปใส่
เฮ้ยจำได้ไหมตอนนั้นที่เราเหมือนเราอะไร
เอาบรรยากาศข้างทางให้ดูเฉย
ถนนน่ะ กลางคืนน่ะ
มันทำได้หมดนะเอาเสียงเพลงมาใส่เอาเสียงสดเรามาใส่เอา
ใช่ใช่จำได้
มันทำได้หมดจริงๆ
งั้นถ้าไปทางนี้แสดงว่ามันตกไฟทางนี้ทาง
น้ำตกห้วยจันทร์หรือเอาไว้ พี่นุช
พอ
น้องน้องลอง search เสียให้เข้าใจผิดบ่
พอแล้ว พอผ่อนเมื่อกี้ก็ไม่ไหว
ฮะ
เพราะวันอาทิตย์ก็ไม่ต้องตกพวกไปกัน
หานพายุ
ของสุรินทร์มันเต็มหมดอ่ะ มีแต่วทบคณิตศาสตร์
ไอ้นั่นที่ว่า
เด็กคนนั้นมานั่งร้องไห้อยู่เนาะตัวสำรองคนที่สามอ่ะพ่อแม่เขาก็มานั่งรออยู่นั่นแหละเป็นครึ่งวันเนาะ ตัวจริงเขาไม่ตอนบ่ายเขาก็มานั่งรออีกใช่ถ้ายังมีอาการถ้าไปตรวจอนามัยเขาไม่ตรวจให้นะมันเปลือง
ตื่นชุดดีที
ใช่งบประมาณน้อยไงแต่ถ้าเราซื้อมาตรวจเอง ก็เหมือนยายเนาะกว่าจะติด
ตรงไปไปบ้านครูหน่อย
โอ้ดิฉันไปซื้อของเมื่อเช้า
เดียนไปเหรอ
ซื้อเสื้อใคร
แล้วทอง
ก็ไม่เป็นไรถ้าเราใส่แมส
ไม่ใช่ไหม
มาทองก็ใส่แมสตลอดอยู่
น้องหญิงยายเขา
อันนี้ใครโทรมาบอก แม่วะ
แม่โทรมาบอก เมื่อเช้า
เออแต่ปานิดเขาไม่ได้ให้ชวนว่านนั้นไปเที่ยวเนาะ
โอ้รอดรอดรอด
ก็ต้องให้เราไปก่อนเพราะว่าเขาตีโค้งเข้ามามันเข้าไม่ได้
โอ้ เพชร
โอ้
รถมาเร็วด้วยอย่าเพิ่ง เขาเสียหลัก
รถมอไซค์จะมาไหมเนี่ย อย่าเพิ่งมาได้
พ่อ เดี๋ยวนี้เพื่อนเดี๋ยวนี้คนเอาลูกลุงตู่ไปตัด
อะไร
เออใช่ใช่
เธอดูไม่ได้กู
เออพี่ว่าอยู่ซ้ายมือนะ โอ้นี่นี่นี่
แม่เมื่อคืนน่ะหนูฝันเห็นคุณครูที่สอน ห้อง อ๋อตอนหกไม่รู้หน้าแบบไหนก็ฝันอยู่นั่นแหละ เคยเห็นหน้าก็ฝัน โอ้ขนลุกเลย
ตอนนั้นพาใครเนาะมาเอาเงินตรงนี้ลืมแล้ว
คุณครูสร้อยฟ้าเดินไม่ได้สอนอยู่ห้องประมาณสามมั้ง ครูสร้อยฟ้าแม่แกดุแบบ นี่ใครเดินแต่เช้า โอ้ ตอนปสามพวกหนูเห็นไง ห้องพวกหนูอะตอนปสามแล้วพากันเดินผ่านหนู ห้อง
นนท์เองจีตรองนนท์เนาะ ไอ้มุดไฟบึงเลยเนาะ
อืมพี่นุ่นเคยไปอยู่ใช่ไหม
ไม่ถาม จี พี เอส
ช่วยโน่นช่วยนี่
คุณหารสิบสองโลเองนะเนี่ย
แม่บอกว่าโอ้ ใครจะกล้าไปนอนเนาะในบ้านเขาก็ติดโควิดเนาะ
น้ำตกห้วยจันทร์ตรงเห็นไหมสลมเกียรติตรง
ทุเรียนภูเขาไฟ แม่
ทุเรียนที่ศรีสะเกษแพงกว่าที่สุรินทร์
แต่มันอร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยไหมพี่นุ่นทุเรียนนั้น เจ้านั้น
ก็อร่อยอยู่
ยาทินก็ว่าอร่อยอยู่นะ
พี่ชอบกรอบๆด้วยเลย
แต่น้อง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 อีกคนนึงก็ขายน้องอุ้ยน่ะขายดีมากเลย
ชอบแบบเละ
ที่ก็จะสั่งน้องเขามา
น้องเบนพี่ว่าจะหารถมือตู้มือสองพอแต่ขับได้นี่รุ่นนี้ นี่รุ่นนี้
เหรอ
เราจะขับน้องกรไปเที่ยว
ไม่มีเอมันไม่มีเอ
โอใส่เอาเนาะ เลี้ยวซ้ายไปกันทะลักนะครับตรงไปขุนหารเลี้ยวขวาไปขุขันธ์
แต่ที่ แต่ที่จริงปู่น่าจะอยากกินสุกๆหน่อยนะแต่มันแข็งเนาะที่เรากินนะ
อยากกินแบบเละ
อืม
มันก็ไม่ได้แข็งมาก
แค่ก็กินอยู่
อะไรนะหนูว่าอะไรนะ
กินแบบเละๆมัน
น่าจะของพี่นุ่นน่ะไม่ได้เละมากเนาะพี่นุ่นเละมากไหมไม่เละเนาะ
ไม่
อืม ชอบแบบ โอ้เละๆมันนั่นตะลุกมันจะเหม็นก็ถ้าเละมาก สุกของน้องหญิงอะน่าจะสุกพอดี
คนแล้วตัดผมไปก็หล่อนิดๆ
วันนี้วันพระมาอะไร
ใช่
สี่แยกหัวช้างนะครับ
เอาข้าวหลามไม่เอาเอาข้าวหลาม
เอาไหม
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลาม
เอ้า
ข้าวหลามหน่อยครับ
จะเขียวอย่างนอน
ครับโอ้มามามายี่สิบบาทยี่สิบเอ้ยจะบอกยี่สิบ
เอาร้อยหนึ่งนะ
เอาร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
เอามีสีดำไหมคะ
มี
ดำกับขาว
มีมีสีดำด้วยไหม
มีครับรวมครับ
อ่ะร้อยหนึ่งครับนี่
ครับผม
ไม่แถมสักบอกบ่
แถมบ่ได้ครับ
มีถุงเปล่าไหมล่ะ
บ่ได้ มีถุงเปล่าวะคอในจังอันไหน ที่ใส่เปลือกมันนะ
ไม่ต้องไฟเขียวแล้ว
เอ้ยแต่แต่
เดี๋ยว
ครับครับขอบคุณหลายครับผม
เอาเบนเบนคะ อันนี้อ่ะ
ไฟเขียวแต่เรายังไม่ไป
ไม่เป็นไรเขามองเห็นอยู่ข้างหลังเขาเข้าใจอยู่การซื้อขาย เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวบ้าน
วันนั้นนั่งนั่งกินข้าว
เอาทำไมยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาทขาดไปตั้งเยอะ มังกรแข็งแรงไม่ติดเนาะ
เขาไปวันที่ตัดหญ้าวันนั้นเขากินโค้กแก้วเดียวกันหลอดเดียวกันทั้งหมด
หนูไม่กินหลอดเดียวกันไงพ่อกินหลอดกินคนละ
มีน้าไม่ได้กิน น้าก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงเครียดขนาดนั้นเอ้าใครเขาจะอยากติดละลูก ไปไปมามาก็
กับเพื่อนจะไปเก็บถ่านใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อขนมซื้อเสร็จก็มานั่ง ในนั่งกินคนเดียว นะ มันก็เรื่องตลกอะไรก็ไม่รู้
เอาใครเอารถเรามาขี่ก่อน นั่นน่ะ
ก็หัวเราะ หัวเราะระวังเดินเดินมา ก็ว่าพวกหนูเป็นบ้า หัวเราะทั้งวันอ่ะ
วงเวียนนี่วงเวียนใหญ่มาก ประตูหลวงหาร
ทางก็ทางนี้ โอ้
ประตูหลวงหาร
ใจมาก
ไม่ไกลหรอกใกล้ๆเอง
หนูอยากไปเรียนที่มอบูอ่ะ ล้านเมตรปะ แม่มอบูสวยมากเลยนะ
ฮะ
ไม่ได้ไปฝั่งนี้บอก
เรียนฟังได้นะ
จี พี เอส มันบอกไปฝั่งนู้น
อ้าว
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้อะไรตลาด
ชัวร์ไหมเนี่ย
นี่อะไรตลาดเหรอ
นี่ตลาดอยู่นี่
ตำบลหนองหาน
อันนี้ทางไปวัดพ่อยังข้องใจว่าทางนู้นมีอะไรนะตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ตรงนี้เหมือนเคยมาไหมตอนนั้น
เรามาจากไหนที่มาไป
ตอนนั้นที่เราจะไปวัด
ไปวัดนั่นแหละ
วัดเนาะ จำได้อะที่ไป
นั่นนั่งนู้น่
แม แม่ที่
บุญจะตรงไหน
แม่ที่ศาลอะไรด้วยอะ
ทาง คือจะตรงไหนนั่งนู้น บน จี พี เอส เสีย
อายิ้มแบบไม่กับมือ
หนอไหม
เออ
พี่เคยไปบอก
ที่เคยไปครั้งนึง จำได้ว่าไปเลี้ยวขวาตรงโน้นอ่ะตรงไปเลยอ่ะ
มาตรงไปกัน
ฝนตก จะตกเด้อ โอ้ โกดังยังใหญ่
กินทุเรียน นั่นนี่ตัวเขาเล็กมากเลยตอนนี้ ไม่เขาเป็นคนที่เขาขาเล็กเหมือนน้าแอนน่ะ
คือกระดูกเขาเล็ก
ไม่ใช่เขาเขาเป็นคนที่ขาเล็กมากแต่ข้างบนเขาใหญ่ไง
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักเขาเหรอแปดสิบสอง
ใคร
นิดนิด
แปดสิบสองโอ้
นิดนิดที่รู้จักน้องที่อยู่เทคโน
ก็ถือว่าเยอะนะ
น้ำหนักเขาแปดแต่เขาสูงร้อยเจ็ดสิบนะ
อืม
น้ำหนักเขาแปดสิบสองตอนนี้ลดมาอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง
อืม
อืมลดได้สิบกิโล
รถกัดแม่กินกินละ
ตอนนี้เขาจะลดอีก เขาจะลดเพราะว่าเขาเป็นโรคโรค ไขมันในในเลือด เขาเป็นจนเขาต้องรักษาแล้วน่ะต้องกินยาเนาะอายุแค่สามสิบสองเลยเนาะ พ่อเขาก็เป็นไง
หนูว่าน่าจะเป็นการกรพันธุ์
พ่อก็เป็นเบาหวาน
นั่งรถไรนั่งรถนะ
ได้
เออ
จีทีวีกันนะ
พี่ว่าพี่มาทางนี้นะตอนนั้น
โอ้โหจีดีของกันครอบ
เออนี่ไงตอนนั้นที่เราไปตรงนี้อ่ะจำได้เลยเนี่ย
จะ อันนี้ไปวัด
เนาะ
น้ำย้อย
ใช่ใช่ใช่ ที่พระแต่ฝั่งนู้นมืดเลยนะข้างหลังอ่ะ
สองร้อย
พี่พี่ว่าเห็นมันมีทางแยกซ้ายออกไปนะแต่ ทุกวันนี้ถนนเยอะหรือเปล่าวะ เหมือนไหนนะ ไหนเนาะ เออ ตรงนี้เลยกลับรถก่อน
ตั้งแต่ฝั่งนี้ตกไม่ค่อยหนัก
อาจจะได้เล่นนิด
อืม
น้ำตกห้วยจันทร์อยู่ตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
ๆนี่เลยตรงนี้นะ
นี่เหรอทางน้ำตกห้วยจันทร์
นี่เนี่ยทางเบี่ยงลงไปเนี่ย
ว่าทำไมดินเขาแดงดีจัง
ดินภูเขาเนาะดินนะว่าดิน ดินภูเขาไฟอ่ะ
นี่เหรอทางน้ำตกห้วยจันทร์
ครับ นี่แหละทางน้ำตกห้วยจันทร์เลย ทางนั้นมันไม่ใช่มันโอ้ ว่าจะซื้อรถ
สงสัยที่นู่นจะหาอีก
ว่าจะซื้อรถต่อเติมบ้านหลังคาเหมือนเมื่อกี้ หนาวแล้ว ยี่สิบสี่วันยี่สิบห้านะ หนาวแขนนะ ถ้ามีช้างออกมาเดี๋ยวพ่อจะรีบถอยเด้อ
ฝั่งนู้นไม่ตก
อ่า ห้วยจันทร์สิบห้าโลโอ้ไกลตัวละนี่
สิบห้าโลก็อาจจะสว่างสว่างอยู่ทางโน้น
อาจจะได้ลงได้เยอะก่อน
ที่สวย
ห้วยจันทร์ที่แม่ดูเมื่อกี้เราเห็นแอดด้วย
อืม
ที่แม่ดูในห้วยจันทร์น่ะ
อืม
รู้จักเองเนาะ
ใช่ไหมแดดออกแล้ว สบายใจจัง
ใช่ใช่
โอ้ทางนี้ไม่ตกเนาะตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆ ที่น้ำตกอาจจะไม่ตกก็ได้
บ้านเราน่าจะไม่ตกนะคิดว่า
อืม
ญาติทินไปใส่ปุ๋ยด้วยบ่
มันจะไปหาเห็ด
เออเห็ดเห็ดไข่เนาะ
เห็ดไข่เห็ด คนเดียวเลยนะนี่
ตรงนี้เขาไม่ปลูกทุเรียนเนาะถ้าปลูกน่าจะสวย
โอ้ หายฝนตกแล้ว สบายดีจัง
อุ้ย อุ้ยตามที่พูดเป็นจริง
กล้วยป่ากล้วยป่าเห็นไหมกล้วยป่าเนี่ย
ตอนแรกแม่คิดว่าโอ้ฝนตก
แม่หนูบอกว่าถ้าฝนหยุดตกไปอยู่บ้านกันหนูอะสบายหนูก็ต้องไป
สร้างบ้านหลังใหญ่
แพรกมันไหน
บ้านนี้
หมาข้างหมาเลย
สร้าง
ตอนนี้ใกล้ถึงน้ำตกห้วยจันทร์แล้วนะครับเลยประมาณสักหกกิโล
อ่านเมื่อกี้ดู
นะครับ เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นนะครับเห็นแค่สองครั้งเอง
เมื่อกี้แบบฝนตกเมื่อกี้แบบฝนตก ทุเรียนทุเรียนเต็มเลย
ทำไมบอกว่าไม่เคยเห็นนะเนี่ยไอเนี่ย
อุ้ยตอนนั้นสวยอ่ะ
โอ้โหนะครับ แถบนี้
นี่ไงภูเขาไฟระเบิด
บรรยากาศน่าอยู่นะครับแต่อยู่คนเดียวก็วังเวงหน่อย
พยานเสือโคร่ง
เพราะมันมีแต่ป่ามีแต่เขามีแต่สวนยางพารา สวนยางสวนทุเรียนนะครับ
บรรยากาศไม่ถึงคือตอน
พอตอนกลางคืนมาไม่ตกอยู่
บรรยากาศน่าอยู่นะครับน่าน่าอยู่มากเลย
โอ้ยมังกรไปกินหญ้าอยู่นะ
แม่ไหนภูเขาไฟระเบิด
เกษตร หลายรูปแบบนะครับมีทั้งปลูกมันปลูกอ้อยปลูกอะไร
ต่อไปแล้วมัน
ประมงไม่มีครับประมงไม่มีนะ
ปลามงปลาหนัง หนังปลานง
ไม่มีประมงนะครับไม่ได้ติดทะเลนะครับ
ติดด้วย
ติดห้วย อ่า
ลงสไลเดอร์
นะครับ
ชอบดูไอโรมาโด เขาเที่ยวทั่วแบบทั่วโลกอะ
ป่านี้ก็น่ากลัวหนึ่งเสือนะครับเสือเยอะ
เมื่อ
เสือเยอะมากนะครับไม่ใช่เสือไม่ชีวิตใบสับเสือ เราไม่รู้จักใบสับเสือไหม ที่เวลาเป็นแผลเขาเอามาใส่นะ ปรังเศสนะปรังเศส
โอ้โห
เพื่อนมาอีกคันละ
ไหน
โน่นข้างหลัง
ไหน
เพื่อนร่วมเดินทาง
ยี่ห้อเดียวกันซิฮอนฮอนด้าฮอนด้าซีวิค
รถเก๋งก็เหมือนกันไฟก็เหมือนกันอีก ไฟสีขาวก็เหมือนกัน
เอา
ลดความเร็วเขตโรงแรมเออไม่ใช่โรงเรียน
ทำไมแถวนี้ป่าเยอะมากเลยอ่ะ
พ่อตอน ที่หนูกับแม่อะ
ก็เป็นภูเขาแล้วเนาะ
ห้าสิบกิโลโรงเรียนนะครับ
พ่อ แม่ครับแม่จำได้ไหมที่หนูอะ
อุดมสม
กำลังจะ กำลังจะไปรับพี่เบนที่โรงเรียนอะ
ถ้าจะมาบวชชีนะ
แล้วหนูกับแม่
อนามัยลูก
เห็นอะเขาเล่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ยกล้อ
น้ำตกห้วยจันทร์ไปทางไหนเนี่ย
ตรงไป
ซ้ายบ่
ตรงไป
บ่
ตรง
ลืมแล้วเอาไปก่อนไหมลูกพี่ อ๋อนี่บ้านน้ำตกห้วยจันทร์มันไม่ใช่น้ำตกห้วยจันทร์แล้วเนี่ย
ตรงไป
โอ้เนาะ
อันนั้นบ้านน้ำตก
ป้ายก็บอกว่าอีกหนึ่งกิโลเนาะ
กรี
ไม่มองไม่ทันเมื่อกี้มัวจะดูรถข้างหลัง
ไม่ใช่เนาะ
มันมันเหมือนอยู่บนดอยอ่ะ
นั่นไง
คล้ายๆดอย
รถยนต์ไม่เหมือนกันกับรถเก๋ง
อันนี้เป็นโรงเรียนพ่อนะครับ
ถามจริง
จะย้ายมาอยู่นี่แหละ
ถามจริงใช่ไหม พูดเย็นนะ
ย้ายมาอยู่นี่มังกรยังไงอ่ะ
ยาม
มังกรมาเรียนน้ำตกห้วยจันทร์มั้ยล่ะ
ให้มันความไม่นั่ง
แม
วัด่พลานยาวัดป่าพลานยา
สมัยนั้นเนาะ พวก ครูตูน พวกเพื่อนๆเขานะจะเอารถยายนะก็จะเมามานะไอ้เคี้ยวอ่ะ
อ๋อ
สมัยที่เขาเรียนนะ แม่ก็เขาจะมาเที่ยวห้วยจันทร์นี่แหละสมัยที่เขาเรียนที่นู่น
อืมไม่มาส่ง
ยาย โอ้มาส่งไงเนาะรถมันเก่าเนาะยายก็ว่าหาคนขับก็มายากเนาะ คือ
ไม่ให้ที่เทขับเลย
โอ้ ยายแล้วก็ให้หารถรถใครนะ
เมาเลยเนี่ย
กระบะนั้นเนาะ
กระบะอย่างนั้นเท่ดีนะน่ะ
นั่นแหละ
ขับมาได้พี่ว่า
ไม่มันมีไอ้นั่นคลุมอยู่
มีคอกหลังน่ะ
คือใช่แล้วมันมีที่นั่งมา
มีเบาะเออพี่เห็นอยู่
ก็มันมีบอกไงแต่ว่ายายก็บอกว่าโอ้ ไปศรีสะเกษนะรถมันเก่าๆด้วย
แล้วเหรอ
ที่จอดรถยนต์
คนไม่ค่อยเยอะ
เขาก็มาเที่ยว
มาถึงแล้ว
เขาก็มาเที่ยวเหมือนเรานั่นแหละ
โห สบายใจจัง
โอ้ลงได้แล้วเนี่ย
แม่ แม่ครับถ้าหนูหิวของไปซื้อขนมสายไหมตรงนั้นก็ได้นะ
โอ้ยลงได้ไหมเนี่ยรถเราเตี้ยด้วยเนี่ย
พ่อคะถ้าหนูหิวอะไรอ่ะหนูมาซื้อขนมสายไหมตรงนี้ก็ได้
อืม
เขาจะขายเธอ
นั่นไงขนมสายไหม
อ้าวมันดับแรกนะพ่อเราปวดฉี่จะระเบิดแล้วเนี่ย
เหมือนกัน
ไม่มาตอนนั้นจอดตรงไหนลืมแล้ว
อ๋อยังไม่เคยมา
เออหรือว่าเราเคยมาวะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย
เออเนาะที่เหมือนเรามา
มาแล้วมารถกระบะน่ะ
เนาะ
หนูได้มาไหม
เหมือนเรามาทำอะไรสักอย่างตอนนั้น
หนูได้มาไหมตอนนั้น
มา
ไม่แต่ไม่ได้ไปที่ห้วยจันทร์หรือเปล่า
สมรู้เกียรติไหมล่ะ
สำรงเกียรติหรือเปล่า
อ๋อนั่นสมรู้เกียรติ
ที่มันมี
สมรู้เกียรติก็คือ
ไอ้ถ่ายรูปมันให้ดู
ที่ งงงเหมือนกัน
อืมปวดเยี่ยวอันดับแรก
นั่นไงห้องน้ำนั่นน่ะ
ขอเยี่ยวก่อนโอ้ยมีทางลงหรือเปล่าวะ
ใช่
ตายแล้ว
นั่นไงห้องน้ำปวดเยี่ยว
เสียใจด้วย
ห้องสุขา
เขาจะจอดแล้ว
เดี๋ยวก็จอดไปเราก็จอดตรงนี้ได้อยู่ จอดช่วยกันไปคนศรีสะเกษด้วยกันเนาะ
น่ากลัวจัง นี่
กลัวอะไร
นี่ไม่ดู
ไหน
ไม้อะถ้ามันหลุดลงมาน่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่จะขยับออกก็ได้แล้วพี่ฉี่กันด้วยนะ คนกรุงเทพก็มาตัวนี้ นี่ผู้หญิงคนนี้เหมือนเคยเห็นนะ
ไม่ได้หาที่จอดดีๆกัน
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงน้ำตกห้วยจันทร์แล้วนะครับ อ่าตอนนี้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เอารถเก๋งมานะครับ อ่าวันนี้ขับรถเก๋งมานะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพาไปดูว่าวันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ น้ำตกเป็นอย่างไรมีน้ำไหมนะครับวันนี้ก็มานะครับกับ อ่า พาแฟนมาด้วยนะครับแฟนแล้วก็เด็กน้อยสองคนสามคนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าทางลง น้ำตกนะครับ ทางลงน้ำตกห้วยจันทร์ นี่อันนี้เป็นทางลง อันนี้ต้นอะไรเนาะครับนี่
อะไรจ้ะ
เนี่ย
กกมันน้อยกก ส้มติ้ว
กบติ้วบ่
มันกกสมองจ้ะ
สมงโอ้ผมจะเดี๋ยวสิเอา
นี่ส้มติ้ว
ต้นอะไรจักบาท
กกละห้าสิบจ้ะ
โอ้อันผักหวาน
อันต้นผักหวาน
นะครับอันนี้คือต้นหมาหน่อยป่ะนี่
สามปี
อันนี้คือยังนี่
เครือมันน้อย
ว้า
กกมันน้อยก็มีจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาซื้ออันนี้เนาะเดี๋ยวสิเอาหนึ่งอยู่นี่
จ้ะกกสมองจ้ะ
กับ
กกมันน้อยก็มีจ้ะ
สมง
ไม่เอาน้ำ
เอาไหมล่ะ เอาไปให้เด็กน้อยกินอันหนึ่งไหมล่ะ
ดูล็อกไก่นี่แหละยิงไปโคยกผมหนึ่ง
เดี๋ยวรอด้วยเด้อ
น้ำขวดเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นทำทางลงนะครับ อ่าทางลงน้ำน้ำตกห้วยจันทร์ บรรยากาศประมาณนี้ นะครับ มังกร
จะเอายำวุ้นเส้นทุกอย่างเอายำวุ้นเส้น
ระวังโทรศัพท์ตกนะไปยื่นขอบเด้อ ไม่เล่นก็ให้เล่นตรงร่องน้ำนี่แหละ อากาศนะครับบรรยากาศน้ำตกห้วยจันทร์นะสวยงามนะครับ น้ำกำลังมานิดนึงนะครับบรรยากาศสวยงาม นะครับใครอยากมาดูก็มาดูได้นะครับมาเที่ยว อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า ทางลงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้แม่บ้านนะครับภรรยามาด้วยกับเด็กน้อย โอ้บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศที่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับช่วงนี้ฝนตกใหม่นะครับน้ำค่อนข้างที่จะ เยอะ พอเล่นพอดูได้นะครับ อ่า
มันเล่า
อ่าเชิญมาดูมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สวยงาม น้ำตกสวยงามมากเลยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำ มีน้ำแล้วนะครับน้ำตก ห้วยจันทร์นะครับเชิญ มาเที่ยวได้นะครับเชิญมาเที่ยวได้ สวยงามสวยงาม
ถ่ายคลิปยังไม่หยุดเลย